สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามารู้จักกับน้องทีเฟอร์นะครับ หรือว่าเรียกว่าน้องบัวหิมะทิเบตก็ได้ครับผม คีเฟอร์เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทจุลนินทรีย์นะครับผม เรียกว่าการที่เราเลี้ยงเขาก็เหมือนเลี้ยงสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับผม แต่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ให้คุณประโยชน์นะครับ เพราะว่าจะให้นมซึ่งดีต่อสุขภาพ สามารถใช้กินและใช้อาบได้นะครับผม ใช้ทาบริเวณผิวนะ สรรพคุณมีมากมายครับผม ทั้งคอยดูแลผิวหน้าให้ชุ่มชื้นนะครับผม และกำจัดแบคทีเรียบางชนิดนะครับ การกินนมของน้องทีเฟอร์นะครับ ก็จะกินแล้วก็แยกชั้นนะ กินในส่วนของน้ำตาล ส่วนข้างบนจะเป็นเนื้อครีมนะครับ เราสามารถกรองครีมตัวนี้เอามาบำรุงผิวพรรณได้นะครับ และส่วนชั้นล่างนะครับ จะเป็นน้ำลักษณะคล้ายๆใสๆนะครับ อันนั้นจะเป็นส่วนของเวย์นะครับ เวย์โปรตีนนะ ผมจะทำการคนนะครับ คนคนคนนะครับผม หลายคนถามว่าทำไมต้องเลี้ยงในลักษณะนี้ น้องคีเฟอร์นะครับ เขาจะแพ้โลหะ เราจะไม่ใช้อุปกรณ์การเลี้ยงที่เป็นโลหะนะ ช้อนก็ต้องเป็นช้อนพลาสติกนะครับผม ส่วนโหลให้ดีควรเป็นโหลแก้วนะครับ ถ้าไม่มีเป็นพลาสติกก็ได้ การปิดปากภาชนะนะครับ อย่างที่ต้นคลิปเมื่อกี้เห็นแมงหวี่จะเข้าเห็นไหม ผมใช้ผ้าขาวบางนะครับ รอง2ชั้นนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์การเลี้ยงของน้องทีเฟอร์ต้องสะอาดครับ หลังจากเราคนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการกรองนะครับ โดยใช้ตะแกรงที่มีรูเล็กๆนะครับผม กรองแยกระหว่างตัวน้องคีเฟอร์นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เห็นไหมเอ่ย เป็นก้อนจุลนินทรีย์ดีนะครับ เทแยกชั้นนมที่เขากินเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งนมนั้นเราสามารถทานต่อก็ได้นะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ ช่วยในระบบทางเดินอาหารเราเป็นอย่างดีนะครับผม น่าจะคล้ายโยเกิร์ตนะครับ เทจนหมดนะฮะ เขี่ยๆหน่อยก็ได้ครับผมนะ เราจะเอาแค่ตัวเกล็นนะครับ ตัวน้องเนี่ย ตัวน้องที่จะโตเป็นก้อนนี่เราเรียกว่าตัวเกล็นนะครับ จากนั้นเราก็จะย้ายไปอีกภาชนะหนึ่งนะครับ เนื่องจากภาชนะเก่าเนี่ยเริ่มสกปรกแล้วนะครับ เราก็จะย้ายที่อยู่ให้น้องนะครับ ยิ่งใส่นมไปนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาน้องก็จะเติบโตโดยการแบ่งตัวขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือส่วนของนมนะครับ เอาไปปรุงอาหารก็ได้นะครับ ตัวนมเนี่ย ผมก็จะเอาน้องคีเฟอร์ที่อยู่ในภาชนะกรองเนี่ย เอาลงที่ใหม่นะครับ แต่ว่าในคลิปคือผมทำมือเดียวไปด้วยถ่ายไปด้วยก็อาจจะไม่ถนัดนิดนึง อาจจะต้องมีการตัดต่อนะครับ ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยวืบ นะครับ ก็จะมีแต่น้องเกลนนะครับ น้องทีเฟอร์เกลน อยู่ในภาชนะโหลแก้วที่ผมเตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่อาหารนะครับ อาหารของน้องจะเป็นนมรสจืดนะครับผมขอเซ็นเซอร์ยี่ห้อนี้หนึ่งโดยการเอามือปิดนะครับ ในโหลนี้ก็จะใส่ นม1กล่องนะครับ ปริมาณประมาณ200มิลลิลิตรหรือ200กว่าก็ได้ครับผม ใส่ลงไป ถ้าใส่น้อยน้องก็จะมีอาหารกินน้อยนะครับ ใส่เยอะน้องก็จะมีกินอิ่ม แล้วก็จะแบ่งตัวเร็วนะครับ ที่ผมเลี้ยงคือทีเฟอร์5สายพันธุ์นะครับผม จะแข็งแรงแล้วก็ มีการแบ่งตัวเร็วนะครับ ดีต่อสุขภาพครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ให้คุณประโยชน์กับเราโดยตรงนะครับผม เหมือนกินโยเกิร์ตแต่ว่าดีกว่าโยเกิร์ตครับ confirm ครับ ผมเองก็เอามาทานหน้าบ้าง เอามากินบ้างครับ ขับถ่ายคล่องครับ ดีต่อสุขภาพจริงๆเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดนะครับ ใช้ผ้าขาวบางปิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รัดยางนะครับ พยายามอย่าให้ มีรูมีอะไรให้แมลงเข้าไปนะครับ พวกมดนี่ชอบมากนะครับผม ถ้าให้ดีก็หล่อน้ำไว้ก็ดีครับ นะ เอาไปเก็บในที่ที่ ไม่โดนแสงโดยตรงจะดีกว่านะครับผม เขาจะชอบครับ เขาจะชอบ นะครับ เราก็ทำขั้นตอนนี้แหละครับทำทุกวันก็เหมือนเราให้อาหารสัตว์เลี้ยงเราทุกวันเนี่ยแหละ หากใครสนใจเลี้ยงบอกผมได้นะครับ ทางผมมีแบ่งนะ ส่งทั่วประเทศ